นมัสการค่ะหลวงพี่
จ้าเจริญพรจ้ะ
ค่ะมื้ออื่นก็เป็นมื้อ รัฐบาลไทยสิออกแล้วค่ะ อาจารย์
อืม
ค่ะยังบ่ทันได้แนวทางนำอาจารย์เลยค่ะ
อืม
ค่ะ เอาเด็ดๆเด้ออาจารย์เด้องวดนี้
ฮ่าเดี๋ยวคุณว่า
<laughs> เด็ดทุกงวดนะคะอาจารย์ เด็กในตารางของอาจารย์ออกบ่ถือว่าค่ะงวดบังหันหึ
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเรื่องในตาราง
โอ้บ่ได้เฮ็ด เอาสม
มันหลุดเลยเลยก็ไม่ได้ว่าอยากเฮ็ดนะ
เอาเลขในตารางของอาจารย์มีตัวใดเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน
รอสักครู่นะคะ รออาจารย์ ทำสูตรก่อนแป๊บหนึ่ง
อย่างในตารางก็มี มีแปดมีเก้า
แปด เฮ็ดเรื่องเฮ็ดเรื่องไปทางไหนค่ะอาจารย์
เก้า แปดก็ต่อไปจากแปดแล้วก็เก้าต่อไป
แปดต่อด้วยเก้าค่ะ ข้างล่างเลขแปดเลยค่ะ
ล่างอีกแปดก็เลขสี่
สี่
แล้วก็เลขห้า
ห้าโอ้ งวดนี้ย่านแตกอยู่อาจารย์เอ้ยเลขงามแห้ง
อืม
เลขในตารางงวดนี่
อืมกันจับคู่ก็แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะ
แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้า
อ่าเดี๋ยวจับกันจับหกห้าก็คือแปดเก้าแล้วก็สี่ห้า
ค่ะมึงเด้อหนูเอาแปดสี่ แปดห้า
อืม
เก้าสี่เก้าห้าโอ้ เขาเรียกดังเลย เก้าสี่มาแรงค่ะงวดนี้
อืม
บาดนี้
จับจับจับสามตัวก็จับแปดเก้าห้าแปดเก้าสี่นะ
แปดเก้าห้าแปดเก้าสี่
ถ้าเปิดเป็นรับรอง อืมแล้วเปิดเป็นรับรอง
ค่ะ แปดเก้าห้า แปดเก้าสี่
ไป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 จับที่นั่นนี่ก็ได้
ค่ะสำหรับในนี่สี่หาหาสี่นี่บ่เอาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ มันมันออกยากเติบอยู่
หมดก่อนมันออกอย่างเด็กเด็ก
ข้างบนบ่ค่ะอาจารย์
หมดก่อน ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อข้างล่างออกสองสี่ค่ะ โอ้ยสองหกค่ะ
บอกหมดก่อนตัวนะ
อ๋องวดก่อนก่อน ว่ามันออกเก้าหนึ่งบ่ค่ะอาจารย์
อืม
แม่นบ่หือ
เดี๋ยวเด้อ
วานแมนอยู่หันละ เด้อเบิ่งหายเด้อเก้าหนึ่งตัวค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านไปค่ะ
อืม สองหนึ่ง
ค่ะ
อืม มันก็เก่าแล้วมันก็มันก็เก่าอยู่หลังมันเก่าแต่มันเป็นมันเป็นเก่ามันเป็นหก
ค่ะมัน
มัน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 เลยเก่าสอง
มันหันหัวเนาะอาจารย์เนาะกลับหัวปั๊บ
นั่นเหรอ อืมก็มันเก่ามันเก่ามันมันเป็น มันเป็นเก่าสอง
ค่ะ
อืม
เอาบัดนี้ของ ของอาจารย์เลขคำนวณของอาจารย์เดี๋ยวบัดนี้งวดนี้เด็ดเด็ดได้ตัวใดแน่นอนค่ะ
เลย บ่เลยไม่ต้องไล่มันหรอก
อันนี้คือเลขในตารางเขาก็เอาไปแล้วเนาะ
แล้วอืม
บัดนี้ก็เอา
เป็นเลย เลยสามตัวมันก็มีอันนี้มันก็จะใกล้ๆกันอย่างสองแปดหกกับสองสามแปดหกอ่ะ
สองแปดหกสามแปดหกเนาะ
อืมแล้วก็เลขสองตัวตัวนี้มาบนรางด้วยนะมันก็เก้าหา
สองเดี๋ยวนะคะอาจารย์เขียนแป๊บหนึ่ง สองแปดหก สามแปดหก
อืม
แปดหกโอ้ใกล้ใกล้เคียงกันอยู่เนาะค่ะ
อ่า
บัดนี้ชุดตัดเด็ค่ะบนล่าง
เปิดบนรางมันก็นั่นแหละแปดหก แปดหกเก้าหกเก้าห้า
แปดหก เก้าหก แปดห้ามันบ่ค่ะ
ครับ
โอ้มันตรงกันเนาะค่ะเนาะ
อืม
แปดห้า สามหาง อันนี้คือสูตรหนึ่งของอาจารย์อีกเนาะ
งาน
ค่ะ อันหนึงก็สูตรในตาราง
อืม
ภายในสองสูตรนี่สูตรใดสิมา เอาลองเบิงลองเบิงค่ะอาจารย์
แต่ว่าเดิน เดินมันก็เดินตัวตัวมันเวลามันก็เดินแต่มันกลับหัวมันคือแต่มันก็ลุกไปสองหัวแล้วเพื่อไปได้ลง
ค่ะ โอ้ ค่ะ แต่เส้นหน่อยได้
แล้วมันเมื่อกี้มันก็หกหนึ่งหกสองมันหมดสองว่าการจับสูตรพิษพิษไหน
ค่ะ
จริงๆมันได้มันได้สูตรหกหนึ่งหกสองเออเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันได้ตัวเก้ากับหัวก้อนขึ้นมา
ค่ะ
อืม
มันมาออกน้ำหลังบ่ค่ะอาจารย์
แต่มันบอกหลังว่ามันก็ทำไมสูตรเก้ามันก็ได้ตัวเก้าอีกแหละตัวเก้าอีกแล้วการเลยบ่จับให้
ค่ะ ก็เลยบ่จับให้ติ
เออว่ามันสูตรมันเกิดตัวเก่าเลยก็ได้เลยตัวเก่ามันเลยบ่จับสูตรใหม่สูตรให้ม่
โอ ยบัดนี้อาจารย์เอาโลดเด้อบันทึกตัวเก่าก็ได้เห็นบ่มันมาออก
อืม อืม ว่าบ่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 เคยเกิดเกิดตัวเก่าอ่ะ เลยเอาสูตรใหม่ไปเอาไปมันได้หกหนึ่งหกสองหกหาหนึ่งหกหนึ่งอ่ะ
<laughs>
แล้วเอาสูตรนี่ละมันคงละ
เออ ค่ะ คักแล้วแมันบ่
จ้าจ้า
ค่ะ เอาสำหรับเลขในตารางของอาจารย์ก็คือ อยู่ขวามือเด้อค่ะ อีกอีกฝั่งนี้คือเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะ
แมน
ค่ะ เลขสูตรคำนวณก็ได้สองแปดหกสามแปดหกค่ะ ชุดตัดกับแปดหกเก้าหกแล้วก็แปดห้า ก็ตรงกันอยู่เนาะค่ะ อาจารย์ ตรง
งานจ้ะ
ตรงกันอยู่เดิ คิดบางจังหนึ่งแล้ว อาจเอามาอันใส่กันก็เป็นสูตรเดียวกันก็ได้
จ้าเอาเลย
เพราะว่าเลขบ่ไกลกัน ค่ะ พักนี้สีเงียบๆเนาะค่ะ
งาน
คุณยายนางก็จักเป็นจังไดคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์สามล้านนะ
อืม บ่ค่อยได้ติดต่อกับเพิ่นคือกัน
ค่ะ เพิ่นบ่ให้เลขมาบ่
อืม บ่ได้ติดต่อกับเพิ่นคือกันตรงนี้
อืมบ่ค่อยได้ติดต่อกับเพิ่นว่าคุณยายป่วยจักเป็นจังไดพักนี้ก็บ่ได้โทรหาเพิ่นเนาะ
จ้า
ค่ะบ่ได้โทรหาคุณยาย นางสามล้านบ่ได้โทรเลขเพิ่นเข้าดีอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่า
อืม
ก็คือว่าล่ะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นจักถูกบ่ถูกเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
เพิ่นให้มาก็ได้เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยเลขแม่ก็บ่ได้มาฟรีเนาะว่าซั่น เอฟซี
อืม
เพิ่นบ่มีน้ำใจแม่ก็เลยเซาซะก่อนดอกเนาะว่าซั่นเด้ เซาปล่อย
อืม
โอ้ยจะเฮ็ดได้เนาะเฮาก็บ่ฮู้ได้ว่า เอฟ ซี เพิ่นจักถูกบ่ถูก
อืม
ค่ะ ผู้เพิ่นมีน้ำใจก็มีอยู่
แต่ว่า พวกที่เพิ่นให้ถือเพิ่นก็ให้เล่าหลายมื้อไม่ได้ตัวที่เพิ่นถือในไลน์ของเพิ่นน่ะ
แม่นเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่เพิ่น
เพิ่นใจเพิ่นได้อยู่
เพิ่นก็ได้หลายหมื่นอยู่สำหรับ เอฟ ซี
แต่แต่ที่
ประจำของเพิ่น
มันบ่ค่อยได้เพิ่นได้บ่ค่อย
ค่ะ
เอาบ่รู้
ค่ะ ผู้เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็ให้จั่งซั้นล่ะ ให้ ให้สมควรอยู่เดะคันยามเลขเพิ่นเข้าเนาะ
อืมเขาก็ถือแต่ละสองสามพันเงินห้าพันเงินเนาะเขาก็พอให้ได้ละ
ค่ะ
เพิ่นว่าฟังเนาะงวดนั้นน่ะงวดนั้นมันสิมันเข้าของเราอะ
ค่ะ เราได้หลาย
เขาเขาถือห้าพันเงินน่ะ
ค่ะ
เขาให้คนหลายอยู่ในในร้าน
ค่ะโอ้ยเซียนน้อยก็ก็อยากซอยเพิ่นคือกันนั่นล่ะแต่มันบ่มีผู้ถูกอาจารย์
อืม
เว้าแล้วก็คนก็ถามหาเพิ่นหลายหลายเดะ เลขคุณยายนางสามล้านคือบ่มาว่าซั่น เซียนน้อยก็เลยบอกว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นงดซะก่อน คุณยายเพิ่นก็ป่วยซั่นดอก
อืม
ค่ะ จักเป็นจั่งใดเซียนน้อยก็บ่ได้โทรไปหาเพิ่นจักเที่ย เพิ่นก็บ่ได้รับโทรง่ายๆเดะ
อืม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็เซียนน้อยสิรบกวนอาจารย์เท่านี้แหละเนาะ
จ้าจ้าเจริญพรจ้ามือกับมันมาเด้อ
ค่ะสาธุ
ที่ทุกคนเป็นเรื่องทั้งในใจเป็นทาง
ค่ะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟซี
เออ
สุขๆมันๆ ค่ะ นี่ค่ะเลขพระอาจารย์หนองปือสรุปเนาะค่ะสิเว้าให้ฟังบางคนก็อาจจะบ่เข้าใจคือหลายชุดแท้แม่นบ่ค่ะ ข้างซ้ายมือนี่คือเลขคำนวณของอาจารย์เนาะค่ะเลขคำนวณเนาะก็ได้มา สองหางชุดสามตัวก็คือสองแปดหกแล้วก็สามแปดหกนะคะหลักร้อยนี่ เอาสองกับสามใจเท่านั้นเลขก็มีตัวเดียวหั่นละตัวท้ายก็คือแปดหก เนาะค่ะก็อย่าลืมไปกลับน้ำเนาะค่ะไปกลับน้ำในเด้อค่ะพี่น้องยายมันคันเลขเขาก็ยายมันว่าบ่ได้เงินเนาะให้ได้เงิน เนาะค่ะบัดนี้สูตรเก่าสูตรเดิมของเพิ่นก็คือเลขในตารางเนาะค่ะเลขในตารางของอาจารย์คือ แปดเก้าสี่ห้าค่ะ เพิ่นมาตัดให้แล้วก็คือได้สี่หาง แปดสี่เก้าสี่แล้วก็แปดห้าเก้าห้านี่ หางแจกออกตัวกลับของเพิ่นอยู่ที่ค่ะเลขในตารางของเพิ่นนี่หลุดนี่บ่เกินสองงวดเนาะค่ะสำหรับเลขในตาราง กับระวังเลขเก้าเป็นเลขหกเท่านั้นนี่อันแนวเฮาระวังเนาะค่ะชุดสามตัวก็ให้มาแปดเก้าห้าแล้วก็แปดเก้าสี่ทั้งหมดทั้งมวลก็ มีเท่านี้เนาะค่ะชัดเจนของอาจารย์หนองปือเนาะ ค่ะ ย่ามถือก็บ่มีผู้ใดย่ามบ่ถือก็คนก็เบิ่งอยู่ดอก เวลาถือก็บ่มีไผใดก็คือเลขเพิ่นก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะมีเขามีหลุด คนก็เลยบ่อันนั้นเพิ่นปานใดเนาะจริงๆแล้วพระอาจารย์นี่เพิ่นจะให้แค่ ชุดเดียวนะคะถ้าให้ชุดในตารางแล้วก็ชุดคำนวณสิ เพิ่นสิเลือกให้เฮา คันให้เทื่อละชุดนี่บางเทื่อก็ไปเข้าชุดนั่นบางเทื่อก็มาเข้าชุดนี้จังซี่ไหมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเสียหน่อยก็เลยขอนำเพิ่นทั้งสองชุดเลย มาให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะตัวใดเข้ากันกะ เอาตัวนั้นก็ได้นะคะตัวใดเข้ากันเอาไปเบิ่งใส่กันนะ ภายในสองสูตรนี้นะคะ ตัวใดเข้ากันก็ถือว่าเออโอเคเนาะค่ะ อาจจะออกหรือบ่ออกก็ได้ คือว่าล่ะเนาะ มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาค่ะแนวทางรัฐบาลไทย ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เสื้อหน่อยขอตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอกันไหม ในคลิปหน้ากับรอลุ้น รอรุ้นพรุ่งนี้เนาะอาจารย์เพิ่นสิเขาหรือบ่เขางวดนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ